สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุขคนมื้อนี้ก็พากันมาฮอดวัด วัดพระทันใจเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ วัดป่า อัตตะละ โคเอียงนะ เจริญทันบ่ แม่นบ่
สบายดีทุกคน
<laughs>
สบายดีมาพบพ่อกับเจ๊คำคือเก่าคือเดิม
เข้าวัดแล้วพี่น้องนำทีมโดยบ่าวเจนั่นเองมื้อนี้ก็ได้
ว่าเจ๊เพิ่น
บ่เห็น
นักใช้อันที่ว่าเป็นพญานาคนี่ค่ะ
อยู่ทางใด มาฮอดแล้วพี่น้องวัดก็ได้ สวยงามเนาะ โอ้พระเจ้าไหว้พระอยู่ทางด้านพุ่น
อุ้ยตาย
ไม่ออกซื้อแนวไหนแน่
บรรยากาศวัด
ไม่ออกแม่ไม่ออกเปรี้ยวไม่ออกปิ๋ว มาจากบ้านน้อยได้มาถวายน้ำดื่มคนละหนึ่งแพ็ค ขอถวายบูชาแด่องค์พระประธานหลวงพ่อทันใจ ขออำนาจพระบารมีหลวงพ่อทันใจผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้มีฤทธิ์มีเดชจงได้ร่วมโมทนาบุญกุศลในครั้งนี้ จงประทานพรให้หมู่ข้าน้อยประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงาน
มีธูปมีเทียนแล้วก็มีขันห้า
ร่ำรวยเงินทองให้เป็นเจ้าใหญ่นายโตขอให้บุญรักษา เทวดาคุ้มครองบ่ขาดเถิดภาวะอภิวาทนาเสเนสาเนจังบุญนาปัจจายิโนจัตุ
มาขอพรทางด้านนี้พี่น้อง
แล้วเด้อธูปเสี่ยงโชคละอยู่ในโอสีเหลืองๆทางใต้นี่เด้อพอออกละขึ้นพนักเทิงได้เด้อพอออกเด้อ เอาคันหาคันบักเบงขึ้นว่างอยู่เทิงได้สำหรับพอออกส่วนธูปอยากเสี่ยงโชค เสี่ยงไหน <laughs> คันสิว่าโอ้ยธูปโชคธูปเฮงผันเอาไปผันยังเสี่ยงอยู่เนาะ ก็เลยว่าธูปเสี่ยงโชคดวงไผดวงเล่าเด้อ
ผู้หญิงเพิ่นบ่ให้ขึ้นเทิงเนาะแต่ว่าผู้ชายขึ้นได้ก็คือขึ้นไปไหว้ทางด้านเทิงเองพ่อพี่น้อง ก็ เจ๊คำก็สิไหว้อยู่ด้านล่าง บ่าวเจกับบ่าวน้ำก็สิขึ้นไปทางเทิงเพราะว่าบ่าวเอื้อยังถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่เนาะ มามื้อนี้ก็พากันมา4คนพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเก็บภาพบรรยากาศทางด้านล่างให้พี่น้องได้เบิ่งอีกรอบนึงเนาะ ลงมาไหว้พระทางด้านลุ่มพี่น้อง เจ๊คำกับว่าเจ๊กำลัง จุดธูป ไหว้ ช้างใหญ่พี่น้อง ช้างใหญ่ บรรยากาศดีดี กะสิบ่ค่อยเสียงดังปานใดเด้อเพราะว่า อยู่วัดเนาะเสียงสงบก็บ่อยากรบกวนหั้นนะพี่น้อง นี่ก็สิมีช้างใหญ่ทางด้านหน้า บ่าวเจบ่าวน้ำหรือว่าเจคำพากัน จุดธูปเท่า อันนี้อยู่ บรรยากาศร่มรื่นดีพี่น้อง มีการเถียงกันพี่น้อง จุดธูปบ่ไหว
ไงแล้วไหน
ระวังมันจุดมือนั่นเห็นบ่
เอามานี่มานี่ฉันจะทำ
มันบ่ไหม้ติ ตอนนี้พากัน จุดธูปจุดเทียนอยู่พี่น้อง <laughs> มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องบ่าวเจเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่นี่ เถอะ บ่าวเจมีแนวอีกแล้วมื้อนี้นะพี่น้อง
ทั้งอาทั้งเออ
<laughs> มาอยู่ มา ทูบใหม่
ไปเบิ่งเจ๊คำไปจุดธูป ขอเลข3โต
มาได้มาได้นะพี่
เพิ่นสิขอเลข3โตแล้วมือเพิ่นเบาได้6โตเพิ่นสิเอา3โต เขากำลังสร้างอยู่ พญานาค เอาอย่างนี้เขาก็เคยจูดบ่ หรือว่าเขาเคยแค่นี่เดี๋ยวเขาจูดแต่ในหันไหม บรรยากาศร่มรื่นดี เสียงตีกลองเพล เพื่อมาแต่บ้านกับมาฮอดพี่กับตีเพนพอดี จุดอยู่นี่บ่ คือพระนางปก พระนาคปก ตอนนี้ ย้ายโพนย้ายโพน เออเพิ่นขึ้นใหม่เด้ อันเพิ่นก็ขึ้นใหม่เรื่อยๆอันนี้ก็นะ มันเป็นโพนเก่าเป็นโพนใหม่
เด้อบัดนี้เด้อ
ลวกมือตัวเองเด้อ
มาลุ้นนำกันเจ๊คำเธอสิได้ตัวใด
มันจะอ้อมแอมอ้อมแอมอยู่
อีหยังบ่เจ๊เจ้ากัน
หาเหลี่ยมทันได้นะตรงนี้
ข่อยว่าค่อยกับบ่เจ๊หายข่อยเลยพี่น้องเอ้ย เจ๊คำเพิ่นกำลัง
สิติดจ้ะ <laughs> จูดให้หมดนะ บ่จูดก่อนแล้วจังเอาไปตั้งไว้ก่อนก็ได้
ได้แล้วได้แล้ว
มาดูนำกันเนาะสิได้ตัวใด
ได้บ่
อย่ามาจูดแล้วจังมาตั้งเอา
รอลุ้นรอ รอลุ้นกันไปเลย รอลุ้นกันไปเลย ว่าจะเป็นเลขอะไร 09 095 009 ลุ้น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  เลข 5 ว่ะ เลข 5 เลข 5 เลข 5 5 เลข 5 เลข 5 เลขไหน 095 เลยพี่น้องเอ้ย ไปลุ้นกันนะ เลขลาวมื้อแลง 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 5555 เฉลยมาแล้ว บาดนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ เพราะว่าเฮากะลุ้นเลขกะ ตัวหนึ่งก็บ่ใหม่ ตัวหนึ่งก็ใหม่อยู่ ก็พอเห็นตาม
ตัวใดอันเก้าหยังก็
เก้า
ไอ้ 095
095 เนาะพี่น้อง อ่ะ คลิปนี้
บ่ต้องบอกเขา บ่ได้มานะ
โดย อ่ะ คลิปนี้ก็จบแค่เพียงเท่านี้ สบายดี
โดย สบายดี
สวัสดีพี่น้อง